ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดารณีทัพชาลีนะคะ รหัส 5504101339 นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายโค้ดสำหรับการเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะคะ ค่ะสำหรับโค้ดส่วนแรกนะคะ ค่ะ โค้ดส่วนแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการลดระดับของเสียงนะคะ ค่ะ และส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการสะท้อนของเสียงค่ะ ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงจะให้ความถี่เป็น2เท่านะคะ และส่วนสุดท้ายของเรานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทำให้เสียงมีความถี่ลดครึ่งหนึ่งนะคะ ลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูผลการรันเลยนะคะ
แม่โจ้แม่โจ้ของเรา ลำเนาเรากสิกรรม เกิดการเกษตรเลิศล้ำ เด่นนำงดงามน้ำใจ พันผูกลูกพระพิรุณ คู่คุณแม่โจ้สดใส สามัคคีน้องพี่รวมใจ หญิงชายไม่มั่นความดี เขียวเขาเหลืองเรืองรองสวัสดิ์ยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี สร้างสรรค์เกษตรวิถี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน แม่โจ้แม่โจ้ของใคร หนึ่งในศาสตร์เกษตรศิลป์80 ปี อยู่คู่แผ่นดิน ดังคุ้มทองของถิ่นแดนไทย
ค่ะสำหรับนี้ก็คือผลการรันทั้งหมดนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ